สวัสดีชาว slamdunk ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆอ่ะก่อนรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามแฟนเพจด้วยนะครับเผื่อมีข่าวสารที่ประกาศแข่งทัวร์นาเมนต์จัดเล็กๆใน YouTube นะฮะโอเคครับผมวันนี้ก็เข้าสู่ช่วงตัวอะไรว่ามาเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นคนตัวที่ทุกคนขอมาเยอะมากนะครับ แต่วันนี้ผมจะหยิบมาสองท่านะเอามาสอนเพื่อนๆนะครับ ก็คือท่าหันหลัง dunk หนึ่ง สอง หนึ่งจังหวะกับสองจังหวะนะครับเพื่อนโอเคนะโอเคครับมันเริ่มดู skill แรกของมันกันก่อนเลยนะครับก็คือ skill ที่หันหลังและ dunk นะฮะโอเคหนึ่งครับต้องเดาใจว่าเขาใช้ท่านี้หรือเปล่านะครับก็คือจังหวะหนึ่งนะอันเนี้ยอืมสมมุติว่าเราเดาใจได้ละจังหวะหนึ่งปุ๊บสองครับพยายามให้อยู่ใต้แป้นครับสามครับลองฮานากาตะหันหลังหนึ่งครั้งแบบให้มันหันหลังไปหนึ่งครั้งถ้าคิดว่ามันจะใช้ท่านี้นะให้รอเลยว่ามันหันหลังหนึ่งครั้งปุ๊บสี่ครับกระโดดพร้อมฮานากาตะเลยครับอืมพอฮานากาตะโดดเราโดดตามเลยครับเพราะมันหันหลังมาปุ๊บมันจะโดดอืมนี่ฮะดูดีๆนะครับนี่ครับอ่าหันหลังหนึ่งกระโดดอ่าเรากระโดดพร้อมมันเลยครับง่ายๆครับอืมโอเคเนาะเพื่อนๆอืมก็ต้องเราต้องคิดแหละครับว่ามันจะใช้ท่าไหนนะถ้าสมมติว่ามันจะใช้สองจังหวะมันจะมีหันหลังปุ๊บแล้วมันก็จะหันหลังมาอีกใช่ไหมอีกท่านึงอ่ะอืมเราก็ต้องปล่อยหันหลังแรกให้มันผ่านไปก่อนเนี่ยดูดูท่านี้ไว้นะครับเพื่อนอันนี้คือ skill แรกเนาะก็คือหันหลังจังหวะเดียวนะผมจะเรียกว่าหันหลังจังหวะเดียวนะอืมโอเคครับก็ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆเราฮานากาตะหันหลังให้เสร็จก่อนหนึ่งครั้งครับแล้วเราก็กระโดดเลยครับนี่ครับกระโดดพร้อมฮานากาตะกระโดดนะฮะฮานากาตะโดดเมื่อไหร่เราโดดตามเลยนะครับถ้าคิดว่ามันจะหันหลังจังหวะเดียวนะนี่ครับหันหลังปุ๊บรอเลยครับรอโดดอ่าโดดจบนะฮะโอเคครับ skill ต่อไปนะครับ skill สองจังหวะนะครับก็คือมันจะหันหลังสองรอบนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับมันจะหันหลังหนึ่งสองเห็นไหมโอเคครับหนึ่งครับหากคุณคิดว่าเขาจะใช้ skill ที่สองจังหวะนะครับเพื่อนอ่าสองครับให้ปล่อยจังหวะแรกที่เขาหันหลังนะครับดูครับอ่าดูนะหนึ่งครับหันหลังแล้วไม่ต้องกระโดดปล่อยไปเลยสองเขาพลิกตัวกลับมาอ่าสามรอให้ฮานากาตะหันหลังเสร็จแล้วเรากระโดดเลยครับอ่างงไหมก็คือจังหวะแรกที่เขาหันหลังนะครับหนึ่งจังหวะที่เขาหันหลังครั้งแรกนะฮะนี่หนึ่ง สองปุ๊บพลิกตัวมาเขาจะกระโดดเลยนะครับเพื่อนๆ เรากระโดดตอนที่เขาหันหลังมาจังหวะที่สองแล้วเขาก็โดดเลยเราก็โดดตามเลยครับ อ่า อาจจะฟังดูยากๆนะครับเพื่อนเพื่อนๆลองดูวิดีโอแล้วคิดตามนะฮะเนี่ยหนึ่ง เห็นไหมสองปุ๊บพลิกตัวกลับมาแล้วเขาจะกระโดดเลยนะครับในเกมมันจะไวมากนะอืม พอมันหันหลังหนึ่งปุ๊บมันหันหลังสองมันกระโดดเลย เออเราต้องปล่อยจังหวะแรกให้เขา ปล่อยทิ้งไปเลย <laughs> ไม่ต้องไปรอกระโดดจังหวะแรกนะครับเพื่อนถ้าคิดว่าเขาจะใช้หันหลังสองเนี่ย อ่าโอเคนะ อืม อ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนก็ ฝากดูคลิปด้วยนะครับผมแล้วก็ใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ